สวัสดีครับคลิปนี้ทางฟาร์มจะมาให้ดูจิ้งดีอายุสิบแปดวันสิบแดวันนะครับส8ดวันจากบุรีดาฟาร์มปจินดีนะฮะตอนนี้เราเนี่ยดูจิ้งดีอายุสิบวันหน้าตาเขาจะเป็นยังไงปร,ไประมาณไหนควบประมาณไหนฮะดูนะครับอ่นบอานี่ฮะอยู่ตามขอบบอตอนนี้ถ่ายถ่ายกลางคืนนะครับกลางคืนความสว่งาอนนองอาจจะไม่เพียงพอนะครับตอนนี้ อ่าบอกว่าขอนี้คือเขาอายุสิบแปดวันนะครับสิบแปดวันจิ้งมีอของทางฟาร์มนะครับจิ้งผีอของทางฟาร์มจะปีกจะมาประมาณยี่สิบเจ็ดวันครับจิ้งมีอของทางฟาร์มจะมาปีกจะมาประมาณยี่สิบเจ็ดวันต้นทุนการเลี้ยงก็คือประมาณสามสิบห้าวันจับครับไข่รพร้อมแน่นๆ่ปีกจะมาที่ เ่27วันขึ้นไปแล้วก็จะเต็มที่30แล้วจะมีไข่ที่30สถึง35จะมีไข่แน่นๆนะครับพร้อมจับนะครับตอนนี้ปีทางฟาร์มใครต้องการจะลดต้นทุนหรือจะลดอนะไรนี่ยบางคนเลี้ยง45วันนะฮะ45วันคือต้นทุนแต่ทางฟาร์มปีกมาวันที่27ปีกเต็มร้อยเปอร์เซ็นทั้งบอ ประมาณวันที่30แล้ววันที่33ถึง35สิไข่พร้อมจับครับนี่ให้เป็ดูทางฝามนะครับว่านี่ฮะอายุ17วันนะครับส7วันประมาณนี้แต่สักพักหนึ่งเขาจะตัวใหญ่กว่านี้หลายเท่าเลยตอนนี้คือเขา17วันเขากำลังกินอาหารกันอยู่นะครับ17วัน หรือนะครับว่าต้นทุนต้นทุนเป็นสิ่งสำคัญเลือกพันธุ์ดีก็ใช้ได้ดีแต่เลือกพันธุ์ไม่ดีเลี้ยง45วันคุณก็คือต้นทุนหลังจาก33วันเป็นต้นไปคือต้นทุนนะครับใครที่บอกว่าเลี้ยงซึ่งหลีดจับ45วันทางฟาร์มบุธดาพันธุ์ไก่ตัวนี้35วันจับ ยี่สิบเจ็ดวันปีมาสามสิบวันปีเต็มอีกห้าวันต่อไข่นี่คือมูลราดาฟาร์มปินี้ครับสายฟันดีมีใช้ไปกว่าครึ่งแต่ทางฟาร์มยังไม่เปิดไข่ไข่นะครับห่วงหวงัหวห่วไม่เปิดไข่ไข่ตัวนี้เอาจริงจริงเอาตอนทุนดีมีใช้ไปกวครึ่งเพราะว่าใครเลี้ยงสี่สิบห้าวันนะ่ะ อยากสามสิบห้าวันถึงสี่สิบห้าวันอีกสิบวันน่ะต้นทุนเนี่ยกี่กระสอบอาหารกี่กระสอบผมไม่รู้นะผมเจอเจอมาแล้วเมื่อก่อนเคยซื้อไข่จากทางฟาร์มดังๆทางเฟซทางไลน์ทาง youtube เนี่ยซื้อมาแล้วผมเลี้ยงมาสี่สิบห้าวันของข้าวจริงครับเพราะว่าเขาบอกว่าสี่สิบห้าวันของข้าวจริงก็ถูกของข้าวจริงครับสี่สิบห้าวันของข้าวจริงแต่พอผมว่ารู้ว่าอ๋อ ตอนนี้มันมีสายพันธุ์ที่ว่าสามารถเลี้ยงได้แค่ปีกมาแค่วันที่27ของการฟักตัวแล้ววันที่30ปีกเตรีมอีก5วันรอไข่แข็งแรงแล้วพร้อมรองไข่แล้วก็ขายใช้เวลาแค่35วันเองสูงสุดนะครับก็ถ้าเกิดว่าสนใจไข่แต่อนาคตทางฟาร์มอาจจะขายไข่นะครับขาย อาจจะจำนายหรือแบ่งเพื่อนๆได้เลี้ยงได้ได้ได้ศึกษาการเลี้ยงแล้วก็ได้ได้ได้ไดสายพันธุ์ดีจากฟาร์มนะครับฝากติดตามวีดีโอจากฟาร์มนะครับบุญละดาฟาร์ปจินบุรีนะครับตัวนี้คือวีดีโอแนะนำาี่เฉยว่าตอนนี้คือสายพันธุ์ตัวเนี้สามสิบห้าวันจับขายพร้อไมได้เลยพูดง่ายๆเรามีเงินเดือนเขาไม่ต้องถึงเดือนครึ่งแล้วเราได้ตังค์แต่ทางฟาร์มจะได้ตังค์ เหมือนกับเรามีเงินเดือนและลดต้นทุนได้ด้วยครับนะฝากด้วยนะครับกดติดตามทางบุญรดาฟาร์มปัจิุบัีได้ทาง Youtube นะครับกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดส b ั c r ใ b e เมื่อกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับแจ้งเตือนคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูแค่ว่าเอาเคอร์นอันนี้คือทางฟาร์มก็คือชุ้นดีบอายุสิวัน เขาจะตัวประมาณนี้ตอนนี้นกลางคืนครับเขาเขาอิ่มแล้วเขาไม่ค่อยออกมากินละเนี่ยประมาณนี้ตัวนี้สิบเจ็ดวันอีกสิบวันครับปีกออกเพราะเป็นยี่สิบเจ็ดวันปีกเขาออกแล้วตัวเขาใหญ่มากใหญ่กว่านี้หลายเท่าตัวเขาใหญ่อยู่ครับและวันที่สามสิบปีกเขาจะเต็มทุกร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งบ่อแ้่าอาจจะมีกา้างมีลายบ้างแต่เราต้องรอถึง3ั่สามสิบสามวัน ที่สาห้าตัวที่ว่าอาอกปีก่อนอะไรก่อนตั้งแต่ที่สามจุบปีกห้าวันไข่เข้ามาแล้วเราลองขายเราไขได้แต่ว่าตัวไหนที่ว่ากักไลงคงจะไม่มีแล้วครับเพราะว่าทักปาก็ไม่เจอกักไลคือกักไรได้มากประมาณศูนจุดุดหห้าเปอร์เซ็นหรือศูนย์จุดหนึ่งนสองเปอร์เซคือปีกหมดทุกตัวแต่บางตัวก็ยังเป็นไม่ชี้อยู่ก็มีแต่ว่ามันน้อยมากคือมันแทบจะไม่เห็นแต่อย่างน้อยคือสามาวันเราได้ขายเราไม่ได้แบกต้นทุน ันนี้แนะนำดีจากบุรดาฟาร์มครับคลิปนี้ให้เพื่อนดูแค่ทางฟาร์มมาบอกว่านี่คือจิ้งดีอายุสิบเจดวันจากทางฟาร์มะฮะดูตัวสิบเจ็ดวันนะครับอโอเคนะครับขอบคุณที่ตามวิดีโอนะครับถ้าเกิดว่าอยากสนใจทางทางฟาร์มหรือว่าอยากติดต่อติดตามทางฟาร์มว่าการเลี้ยงอย่บบไน กดพิมพ์ช่องว่าใน youtube ว่าบุญละดาฟ,ฟาร์มจิ้งหรีดบุญละดาฟาร์มปาจีนบรุรีฟาร์มจิ้งหรีดบุญละดาปาจีนบรุรีเราจะมีคลิปดีๆในนั้นอ่ะหลายอย่างครับขั้นตอนการแนะนําเราไม่กักครับอันนี้คือของจริงฟาร์มก็ไม่ได้ใหญ่หรือไม่ได้โตหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็แนะนำอนไหนได้ก็แนะนําสอนไหนได้ก็สอนครับผมขอบคุณครับท,ที่ติดตามเสียสละเวลาที่ติดตามนะครับกดติดตามได้ครับ กดถูกใจอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะกดติดตามแล้วถ้าไม่กดกระดิง่งทางฟาร์มทำวิดีโอท่านอาจจะไม่เห็นนะครับขอบคุณครับบายเจอกันคลิปหน้าครับ